นี่ก็เป็นเต็นท์ยีนะครับ แล้วก็กิฟก็นอนฝั่งนี้ ดูแล้วก็กำลังเตรียมของกัน Day แปดเอ้า Day เจ็ดเฉย Day แปด Way to Makkah นะครับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนที่เราจะไปซักผ้าตัดต่อไปทำกิจกรรมต่างๆที่ reset ใหม่อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่นครท่าศาลา
ที่ อ่าแล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆที่ให้เรานอนยกบ้านให้เราเลย
ดูนี่ เจ้าของบ้านให้
บ้าเป็นไงบ้าง
ไปหาอะไรกิน
ดูนี่ก่อนป้าเลย คิดถึงมากคิดถึงมาก จะพาไปไหน
ไปหาอะไรกินก่อน
ไปหาอะไรกินก่อนข้าวเหนียวเนื้อ อืม จะเป็ดหน่อยหน่อย
กับมือนะ
มียังไงกับมือ
จกกับมือจกจก
อืม
อืมอร่อย
ร่อยมากเลย
ร้อยร้อยร้อยตัดต่อครับ อ่าทริปปั่นของเราละเราก็จะรีแลกซ์ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ นี่เรามากินเนื้อกัน อืม To Way to Makkah Day เก้านะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์เรายังอยู่ท่าศาลานะครับนครก็ปะพาเรามาละหมาดวันศุกร์
มัสยิดบ้านบางตงที่นี่มันมี story มา
มี story นี่ก็เป็นมัสยิดที่เราทำคอนเทนต์บริจาค
اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين.
อันนี้ก็ผ่านประมาณ สี่ ปีแล้วนะปะที่
ใช่ใช่
ผมได้มาทำคอนเทนต์โปรโมทแล้วก็ให้เพื่อนๆได้บริจาคกัน ตอนนี้มัสยิดก็ได้เริ่มสร้างแล้ว
ใช่
ตอนนี้เริ่มมีเสา มีอะไรแล้วนะปะผมก็เป็นแค่สะพานเฉยๆ อันนี้ผมก็อยากจะขอบคุณผ่านวิดีโอนี้แล้วกันสำหรับคนที่บริจาคแล้วก็สร้างมัสยิดบ้านบาตงครั้งนี้
คนส่วนมากได้รู้จักบางตงด้วยเพจเวลุงนี่แหละ
ทำได้แล้วครับครับ
ต้มไก่ใบชะมวงของโปรดของคุณกิฟเขา
กินสุด
อ๋อยายากก็ไม่
อร่อย เพื่อนวันส่งมาให้นะครับกาแฟ ใส่เทคเวทูมักกะด้วย มีซองน้ำตาล
อ๋อนี่ส่งน้ำตาล
อ๋อ อืม
ต้มกับแก๊ส ไปถึงเป้าหมายนะ
สลามัดสลามัด ยีโชคดีนะ
Day สิบแล้ววันนี้นะครับ Way to Mecca
อ๋อเดินทางปลอดภัยอัลเลาะห์คุ้มครองทั้งไปและกลับ
อ่า
มุ่งหน้าสู่สุราษฎร์ธานี วันนี้อากาศแบบไม่ร้อนมากอ่ะ ปั่นได้แบบชิลๆเลยสิชนตอนนี้เราปั่นอ่าสองชั่วโมงห้าสิบโลอ่ะ อุ้ยดีมากวันนี้เขาขายส้มโอเยอะมากอ่ะ ส้มโอทับทิมสยาม พอซาหรอ โห ไม่น่าเลย Terima kasih, terima kasih. ขนม ขึ้นเขาจ้า เหนื่อยมากภูเขานี้ ส้มโอจ้าทับทิมสยาม ฟิน ถึงเมืองสุราษฎร์แล้ว วันนี้เราปั่นประมาณร้อย
ร้อยสิบ
ร้อยสิบประมาณนั้น
เออ
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบร้อยสิบสอง เยี่ยม Way to Mecca วันที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อคืนเราก็มาถึงแล้วสุราษฎร์เราก็มานอนนี่ บ้านบางเรนนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็หน้าบ้านแบบวิวดีมากดูดิ เออโอเคออกเดินทางกันไปกินข้าวก่อนกับข้าวแบบอย่างเยอะอ่ะ ย่านที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าท่าทองใหม่เออเป็นย่านมุสลิมออกเดินทางกัน
เฮ้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ Terima kasih ไว้มานอนใหม่นะคะ ฟังมีข้าวให้ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ
นะเพราะว่ามาจากเลี้ยงแล้วก็คนนี้ไม่ให้เลี้ยง
ขอบคุณนะคะ
อ่ะเอาไปซื้อกินข้างหน้านะ
มุ่งหน้าสู่ชุมพรเห็นสะพานแล้วท้อเลย ชัยยาอีกสิบห้าโล แวะมาเข้าห้องน้ำสถานีตำรวจพักเที่ยงพักเที่ยง
ชัยยา
เย้บ๊ายบายครับ เย้ไปละ โอเคมาถึงแล้วนะครับเกาะมุกท่าชนะนะครับคืนนี้นอนนี่แล้วก็พรุ่งนี้ก็ หวังว่าจะไปถึงชุมพร หรือเปล่า สู่มักกะ Day สิบสองนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าชนะสุราษฎร์วันนี้เราจะเข้าเขตชุมพรกัน โว้ว เยอะเลย กับข้าว ห้ากล่องน้ำอีกใจดีตลอดทางเลย
คือเรารู้สึกไม่เหงาเลยพวกมีคนแบบตลอดทั้งทางเลยอ่ะ คือประทับใจมาก ร้องไห้ซึ้ง
เขาอุตส่าห์แบบวนรถอะมาหาเราอะเมื่อกี้อะ หลังสวน
ขอบคุณมากค่ะ Terima kasih ขอบคุณนะคะ
นี่นะ ครับ ครับครับครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
นี่ไม่อยากร้องเลยแต่มันมันไหลร้องไห้ตั้งแต่แบบ แต่นู่นนะ อิสลามคือพี่น้องอ่ะกิ๊บ
เออ
แต่ว่า
ขอบคุณทุกคนมาก
นี่ก็คือกับข้าว เช้าเที่ยงเย็นกลางคืนเที่ยงคืน <laughs> แล้วก็เช้าอีกวันหนึ่ง โอ้ขอบคุณแดมากแล้วก็กะด้วย
ๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
โชคดีโชคดี
ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
ถึงแล้วสวีชุมพรนอนก่อนนะ ที่ สิบสาม ของการเดินทาง Way to Mecca นะครับ เราจะออกจากสวีไปเมืองชุมพรกัน คือวันนี้แบบ ลมต้านมาก คือลมมันแรงอ่ะ แล้วมันต้านแล้วก็ ปั่นแล้วมันแบบ เหนื่อยมากอ่ะวันเนี้ย แล้วก็ร้อนด้วยอากาศ พักเที่ยงครับกินกาแฟซะหน่อย กิฟอ่ะ ปั่นเร็วมาก ตามไม่ทันแล้วเนี่ย ไปนู่นแล้ว ทางลัดเข้าชุมพรเข้าถนนรองกัน ไปลัดเลาะริมชายหาดนะครับ เพราะว่าถนนใหญ่ รถใหญ่แบบ น่ากลัว หาดทุ่งวัวแล่น ใจเย็นน้องๆ ใจเย็นจ้า มาดีจ้า มาดีจ้า ว้าว เจอทะเลแล้ว ว้าว นี่เรามานอนแคมปิ้ง วิวริมทะเลเลย หาดทุ่งวัวแล่นนะครับ เรามากางเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในร้าน อันนี้คือกางเต็นท์ได้หมดเลย วิวดีมากริมทะเลนะครับ